ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ญี่ปุ่น ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ญี่ปุ่นกี่ชั่วโมง <laughs> อ่ะตอนนี้เราลงที่นาโกย่านะครับเดี๋ยวเราจะ เดินทางไป ชินคันเซ็นนะฮะแล้วก็ไปที่งาน โตเกียวมอเตอร์โชว์นะครับก็ เบื้องต้นวันนี้สวัสดีทุกคนนะฮะเป็น vlog เกี่ยวกับการที่เราจะมาทำ รถนำเข้ามาดูสต็อกที่ญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปดูอะไรบ้างไปเจออะไรบ้างทริปนี้ <laughs> จะเป็นยังไงนะฮะก็รอติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผมแชมป์สามร้อยกับคุณกำไรใจดีนะฮะ on tour Japan ลำบากเหมือนกันนะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอขึ้นชินคันเซ็นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เรียกว่าเป็นแบบ signature คนที่มาขึ้นรถไฟจะต้องมานะ ก็คือจุดซื้อข้าวกล่อง ข้าวกล่องแบบเบนโตะขึ้นไปกินบนรถไฟค่ะ ถามว่าหนุ่มจีนแผ่นดินใหญ่รู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> รู้อะไรบ้าง
ตอนนี้มาได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เนี่ยคุณเดินไปซื้อข้าวกล่องอ่ะ คุณจะเห็นตัวหนังสือชัดไหมคุณไม่ได้เอาแว่นมานี่ แว่นจากร้านน้องซูมครับเขาสปอนเซอร์มา
อ๋อ
<laughs> ภาพชัดเลยครับบอกเลยว่ามาทริปนี้นะฮะ
เออ
อะไรก็ไม่ชัดเจนเท่ากับแว่นอันนี้ครับนี่
ใช่ เออ
วันนี้น่าจะไปหาซาโจ้ก่อนไปดู บริษัทเขาที่โตเกียวนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไป งานโตเกียวมอเตอร์โชว์นะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปเดินดูข้าวกล่องก่อนแล้วกันไปเดี๋ยวตามไป นี่ได้มาสองกล่องครับเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันต่อครับตรงนู้น สามพันนะฮะ thank you ไปเดี๋ยวจ่ายตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกันที่ชินคันเซ็นกันครับ ตอนนี้เรามากินข้าวครับ อยู่ตรงที่ย่านชินจูกุครับ ต้องบอกก่อนว่าอากาศเย็นมากครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในช่วงของเทศกาลราเมงครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า <laughs> มาก็แบบแอบงงๆเหมือนกันอ่ะผมให้ดูบรรยากาศแล้วกันครับ วันนี้จะเป็นวัน first trip นะฮะวันแรกเลยก็จะแบบเมื่อกี้เราต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมไปที่บริษัทใหญ่ของที่ซาโจ้นะครับ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ถ่ายแหละเขาก็พาไปดูในเรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ทักทายกับซาโจ้ที่จะได้เจอกับซาโจ้ตัวจริงเลยคนที่แบบใหญ่ที่สุดของบริษัทรถนำเข้านะฮะก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะไปที่โตเกียวมอเตอร์โชว์ครับแต่วันนี้เรามาอยู่ในเทศกาลของราเมงครับหาของกินกันก่อนนะฮะอันนี้ผมเลือกเป็นร้านนี้นะครับ อืม อากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่มีอินสตาแกรมด้วยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ครับ โอเคครับ ใครฟังเข้าใจบ้างตอบหน่อยนะครับผมไม่เข้าใจเลยครับ เรียบร้อยแล้วไป จริงร้านนู้นก็ดูน่ากินนะคนกินเพียบเลยนะครับ ไป กินไม่เหลือครับ อร่อยไหม
อร่อยกำลังกินร้านนั้นค่ะ ชื่อไอพอนคุหรือเปล่า เป็นราเมงซุปปู
ครับ
แล้วมันเป็นน้ำซุปปูกับเป็นมันปูข้นๆทุกคน
อืม
แล้วที่ฉันสั่งฉันคิดภาพว่ามันเป็นหมี่ร้อนก็ใช่เด้อค่ะ มันเป็นหมี่เย็น
มี
<laughs> แล้วอากาศก็คือเย็น แต่ว่ายังโชคดีคือน้ำซุปที่เขาให้มาใส่เส้นน่ะ
ร้อน
มันเป็นน้ำซุปแบบร้อน พอมันกินเข้าไปแล้วมันแบบรสชาติลงตัวมากนัวๆมันๆเค็ม
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อครับ
ๆถ้วยนั้นกี่แคลอรี่
ไม่รู้
พันแปด
<laughs> ห้างสวยไหมถนนเขาสวยเนาะ
ใช่ ฉันอยากแวะ
ไม่รู้ละเราไม่รู้ อ่ะอันนี้ก็เป็นตึกห้างใหม่ครับที่เขาเรียกว่าห้างกอซิล่าครับตอนคืนจะมีเสียงร้องมีเสียงไฟครับ ก็เดี๋ยวรอ ไม่รู้จะได้มาเดินป่ะไม่รู้ มีแต่นะกินทั้งนั้นเลย จริงๆอยากกินแต่ร้านแบบนี้นะ อยากลองดูเนี่ย นี่ ก็ซิล่าเห็นชัดๆครับ ตึกที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ที่ดังๆใน TikTok ครับ ก็มาถึงเนี่ยเรามาถึงตอนนี้ เวลาประมาณสักบ่ายสี่ครับ รอเวลาห้าโมงเย็นครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าจะเลือกร้านไหนกัน เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน ร้านเนี่ยดูดิ เพียบ ร้านสวยๆเพียบครับ ก็ใครเคยมากินก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกัน ตอนนี้คุณอะไรนี่ไปไหนก็สตาร์บัคครับ เข้ามาทำอะไรครับ เข้ามากินโยเกิร์ตนะฮะ วันนี้มีงานฮาโลวีนด้วยเนาะทำอะไรเนาะ ข้างล่างเป็นผับได้เลยเนี่ย คนรอเข้าผับเต็มไปหมดเลย นี่ดูด้านนอกคนเพียบเลยอะ เหมือนเขามางานฮาโลวีนกันบ้างไม่รู้
อืม
คนเยอะมากเลย ไป นี่เราไปดูของ souvenir สตาร์บัคดีกว่า Japan โตเกียว Japan สำหรับคนที่ชอบสะสมครับ อันนี้คือแก้วของ Starbucks จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยเขาก็ถามว่า เฮ้ย คุณมาญี่ปุ่นน่ะ คุณช้อปปิ้งอะไรอ่ะ คุณไล
ก็มันจะไป Family ไปดูขนมก่อนแป๊บหนึ่ง
<laughs> ไม่ คุณมาคุณมาถึงญี่ปุ่นแล้วคุณจะช้อปปิ้งอะไรดีครับ
ก็คือมีคนฝากหิ้วของกาชาปองนะคะ
ครับ
กาชาปอง My Melody สองอัน กาชาปองคุโรมิ
<laughs>
แล้วก็กาชาปองซินนามอน แล้วก็ถ้ามีเซรามูนก็เอาเซรามูนด้วยค่ะ
โห คุณนี่รวยเลยนะ
ใช่
คน คนที่จ้างคุณ หิ้วเนี่ย เขาให้คุณยังไงบ้าง
ไม่ให้เลย เงินก็ไม่ให้ด้วย
<laughs> อืม เราเป็นทาสลูกนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู Family Mart กันดีกว่า ไอ้ผมพาไปดูนี่ดีกว่า จะมีอะไรให้คุณดูเพียบเลยนะฮะ อ่ะ อย่างเงี้ย แซนด์วิชเพียบเลย ข้าวปั้นนะฮะ ข้าวแกงกะหรี่ครับ นี่ ซูชิ เอางี้แบบไม่อดอ่ะ มาเข้าเซเว่นไม่มีอดอ่ะ แต่ง่วงมากเลยเหนื่อย เออ หาอะไรกินดีกว่า ดิโพญี่ปุ่นอะไรสวยอ่ะ ขวดสวยมากเลย
เออขวดแบบน่ารัก
อืม ตะมุตะมิมากเลย นี่ หนึ่งร้อยเยนนะฮะ อ่า เดี๋ยวคุณกำไรจะเล่นให้ดู โชว์ฝีมือหน่อยเร็ว เรามาลุ้นกัน เฮ้ย เฮ อุ้ย อ่ะย้ายตู้ย้ายตู้เขาบอกว่าทิศไม่ดีฮะเมื่อกี้ทิศไม่ดี ลุ้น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 เฮ้ย
ชามี นี่แม่กดได้แล้วนะ
นี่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 
ตัวม่วงแล้วกันนะ
ดูเลยเมื่อกี้ฟุกหรือว่าฝีมือ เฮ้ย เฮ้ย
อย่าปล่อยอ่ะ
มาไปดูเกมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตู้นี่ เกมรถนะฮะ เอ๊ะ ก็ยังคงความเป็นเกมรถอยู่นะฮะก็สำหรับใครที่อันเนี้ย Midnight Maximum Tune หกนะฮะอ่านผิดขอโทษด้วยแล้วก็เนี่ยฮะเกมมาริโอ ก็ยังคงความเป็นเกมอยู่นะฮะสำหรับที่วังกันวังกันใครไปเสาวังกันพิมพ์มากันหน่อยฮะอ่ะนี่ที่นี่ก็จะเป็นในส่วนของนัมโก้โตเกียวนะฮะบันไดนัมโก้ก็เป็น ศูนย์รวมตู้เกมต่างๆนะฮะ สวรรค์ของเด็กๆรวมถึงผมด้วยนะมันก็เป็นความ เหมือนย้อนวัยอ่ะ แต่คุณแม่ไรไปไหนเนี่ย คุณแม่ไรเพลินแล้วฮะคุณแม่ไรเพลินแล้ว Nope. ไหนไหนขอขอขออันหนึ่งเนี่ย ขอกดหน่อยขอโชว์ฝีมือหน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ลงไม่ลงจะให้ลงไอ้นี่ไงอ๋อแต่ลงมันก็ไม่ขี้มันนี้นี่ว่ะกูโชงโง่เลย
ใช้ทริคใช้ทริค
โอ้มันต้องหนีบอย่างนี้วะ